ให้ธุรกิจลื่นไหลด้วย IT เทคโนโลยี หากตอนนี้บุคลากรภายในองค์กรกำลังประสบปัญหา เช่น เสียเวลาการทำงานในการหาข้อมูลภายในบริษัท เอกสารมากมายจนหาไม่เจอ ขายสินค้าหลายช่องทางต้องทำงานซ้ำซ้อน กังวลข้อมูลรั่วไหล ต้องการคำแนะนำ ข้อมูลมากมายต้องเริ่มจากตรงไหน จะขยายช่องทางสินค้าไปต่างประเทศจะเริ่มยังไง และอีกมากมายที่หาทางออกไม่เจอภายในองค์กร คุณอาจจะต้องพิจารณาเทคโนโลยีทางด้าน IT เข้ามาช่วยจัดการข้อมูลต่างๆ เพื่อหาทางออกให้กับองค์กรของคุณ เพิ่มประสิทธิภาพ และขีดความสามารถให้กับบุคลากร รวมทั้งยังช่วยให้ลูกค้าของบริษัทได้พบประสบการณ์ใหม่ๆ ในการใช้บริการของบริษัทคุณอีกด้วย ถ้าภายในองค์กรของคุณมีเทคโนโลยีในการขับเคลื่อน ก็จะทำให้บริษัทของคุณลื่นไหล และให้ธุรกิจของคุณได้เปรียบหรือเหนือกว่าคู่แข่งได้ GEC คือผู้เชี่ยวชาญด้าน Information Technology ที่มี System และ Solution เพื่อช่วยเหลือและผลักดันให้องค์กรของคุณมีความสะดวก รวดเร็ว เพิ่มศักยภาพ และมีภาพลักษณ์ที่ทันสมัยมากขึ้น สนใจข้อมูลและบริการเพิ่มเติมที่เว็บไซต์ Facebook Instagram YouTube และ TikTok ของ GEC.